ชายพนมมาแล้ว หินในตมชายพนมมาแล้ว
กำลัง ตัดไอ้นี้แต่งกิ่งลูกเนี่ยกำลังแต่งกิ่งทุเรียน อ๋อที่ถามปู่นะ <laughs> ที่ยันออกคลิปไปนะ โอ้ยไม่ได้สอนมันหรอกลูกไม่ได้บอกคิดย้อนหรอกมันพูดไปเองนั่นแหละยันไม่จำเป็นต้องให้ใครสอนหรอก มันก็มีถามแค่นั้นแหละ มันก็พูดไปตามภาษามันนั่นแหละลูก ในเมื่อมันเห็นขัดหูขัดตามันก็พูดของมันนะมันก็เคยบวชแล้วเนาะ ใครจะไปสอน ใครจะไปกล้าด่าพระเจ้าไม่เคยนี่หรอกลูก พระท่านอยู่สูงสมณะท่านเป็นผู้สูง แต่ที่มันพูดถึงเนี่ยมันก็เข้าใจว่าอาจ ไม่ใช่พระมันก็ว่าของมันไปนั่นแหละ ตามภาษามันนั่นแหละไม่มีอะไรมากมายหรอก ก็จริงๆแล้วก็ ไม่ว่าแต่ยันหรอกใครเห็นเขาก็ ธรรมดาเลยเนาะ แต่เมื่อห่มผ้าเหลืองอยู่ด้วยไม่ สำรวมกายวาจา กระดกกระเดกไปญาติโยมก็ทำโน่นทำนี่ไปก็ขัดหูขัดตา ดูไม่เหมาะไม่ควร ไปแล้วอีกอย่างที่สำคัญก็คือ อะไรอ่ะ ไม่ เรื่องอะไรพญานาคนี่แหละให้บอกเขาไปกราบมาเนี่ยแหละเขาก็ มันไม่ ก็ตัวเองยังนับถือหมาเนี่ยเขาก็ตอบเขา ตัวเองนับถือหมาคนอื่นเขาจะนับถือไอ้รูปปั้นไม่ได้อะ รูปปั้นจริงๆนะ คำสอนขององค์ศาสดาท่านก็ไม่ได้นะท่านไม่สนับสนุน รูปเหมือนของท่านท่านไม่ให้นี่หรอกท่านบอกว่าอย่าทำนะ แต่เมื่อคนเขาก็ร่วมมาถือ แม้แต่ไอ้ ประวัติของท่านเองอ่ะพุทธปกอะไรอ่ะ500 ชาติอ่ะ องค์ศาสดาท่านก็บอกนะตามพ่อแม่ครูอาจารย์ท่านเล่ามานะ องค์ศาสดาท่านก็บอกว่าอย่าไป อะไรเคารพนับถือนะ ท่านก็เล่ามาให้ฟังเฉยๆประวัติว่า ว่าอดีตชาติ500 ชาตินะท่านเกิดเป็นอะไรมั่งท่านจะมาเล่าให้ฟังเผื่อว่าให้เป็นอุทาหรณ์ให้เป็นคำสอน แต่ทีนี้เมื่อคนเขาเคารพอ่ะลูกเมื่อคนเขาเคารพจะทำไง รูปปั้นพระพุทธรูปก็ยังมีเนาะ ทั้งที่องค์ศาสดาท่านก็เคยบอกนะ ตามพ่อแม่ครูอาจารย์ปู่เล่าให้ฟังมา เคยบอกว่าหารูปเหมือน ขององค์ศาสดาท่านก็ เคยบอกว่าบอกไม่ควรทำ ท่านก็สั่งห้ามไว้นั่นแหละ มันห้ามได้เลยกิเลสคนเมื่อเคารพนับถือเขาก็เคารพนับถือเขาก็ยิ่งสร้าง พระอริยะ ก็ยังกราบเนาะ กราบอย่างหลวงปู่มงหลวงปู่มั่นหลวงปู่ชื่น พ่อแม่ครูอาจารย์หลายรูปหลายองค์ท่านก็กราบรูปเหมือนขององค์ศาสดาแหละวัดไหนจะไม่มีรูปพระพุทธรูปก็วัตถุนั่นแหละ ไอ้เรื่องไอ้อดีตพุทธชาติเนี่ย ก็เหมือนกัน ไม่มีพระองค์ศาสดาท่าน ไม่ได้ไอ้